หม่ำ จ๊กมกถึงกับยกมือไหว้หลังภรรยาสวนกลับเกรียนมือบอนบุกด่ากลางโซเชียลลั่นไม่ชอบก็อย่ามาดู เดี๋ยวจะอารมณ์เสียเปล่าๆเรียกว่าอยู่ๆก็มีเรื่องให้เป็นประเด็นพูดถึงกลางโซเชียลหลังมีเกรียนคีย์บอร์ด เข้ามาคอมเมนต์หาเรื่องด้วยถ้อยคำเชิงลบในอินสตาแกรมของมดเอ็นดูภรรยาตลกชื่อดังหม่ำ จ๊กแม็ก หรือเพชรไทยวงคำเหลาซึ่งทำให้มดเกิดอาการปรี๊ดแตกสวนกลับในทันที พร้อมกับแคปภาพคอมเมนต์ดังกล่าวมาฟาดกลางโซเชียลอีกครั้งระบุแคปชั่นว่า ผัวฉันไม่มีโทรศัพท์นะคะคุณฉันเล่นไอจีเองแต่คุณมาด่าผัวฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ ขอบคุณที่มีเวลามาด่าคนอื่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจันทาน555ซัดกลับเกรียนคีย์บอร์ดไม่ชอบก็อย่ามาดูล่าสุดวันที่ 24 กรกฎาคม 66 หม่ำ จ๊กมกก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวว่าอ๋อ ผมไม่มีโทรศัพท์ผมไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้วแต่ผมบอกตรงนี้บอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่า ผมไม่มีโทรศัพท์ถ้าไม่ชอบผมฟังผมชัดๆไอ้พวกแบบนี้เมืองอย่าดูตูเลย ปิดผ่านไปเลยเดี๋ยวเมืองอารมณ์เสียเปล่าเปล่าเพราะเมืองไม่ชอบตูอยู่แล้วนะตูขอร้องยกมือไหว้อย่าดู ไปดูคนอื่นมันไม่ถูกตาอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครด้วยแต่ถ้าไม่ชอบผมเมืองอย่าดูตูเลย ตูไหว้เมืองละยกมือไหว้หรือเมืองเป็นแฟนคลับตัวไม่ชอบแต่ดูจางแฟนคลับแน่ๆเปิดเผยตัวเองมาซะ ส่วนตัวไม่ได้เห็นคอมเมนต์มีแต่คนมาเล่าให้ฟังแต่ไม่เห็นไม่ติดใจหรอก เพราะตัวเองไม่ชอบคอมเมนต์คนอื่นอยู่แล้วไงก็เรื่องของเขาเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา มีแต่แสดงความยินดีใครดีก็ยินดีด้วยคือบางทีมีคนเล่าให้ฟังผมเป็นคนไม่ตอบโต้คนอยู่แล้วไง แต่ถ้าไม่ชอบก็อย่าดูผมเลยดูแล้วมันอารมณ์เสียแล้วคุณเกลียดคุณอยากเห็นหน้าเขาไหม ก็ไม่อยากเห็นหน้าเขาไม่อยากดูด้วยก็ไม่ต้องไปดูไหว้ล่ะยกมือไหว้ไหว้สามรอบละ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถึงเราไม่ดีเราโกรธไหม ผมก็เฉยๆนั่นแหละก็บอกอยู่ว่าถ้าไม่ชอบก็อย่าดูเลยทำให้คุณประสาทเสียเปล่าๆคุณจะอารมณ์เสียเปล่าๆไปดูคนอื่นคนที่ชอบบางทีไปว่าผมทำนู่นทำนี่ในโซเชียล ซึ่งผมบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าผมไม่มีโทรศัพท์ถ้าจะดูผมได้ก็ดูในช่องเมียผมกับช่องลูกสาวผม2 อัน เรื่องอะไรในโซเชียลไม่ใช่ผมแน่นอนผมไม่ชอบเล่นโทรศัพท์มันปวดตาติดต่อผมก็ยากด้วย ถ้าคนติดตามผมมี2ชุดชุดละ4คนถ้า4คนนี้โทรไม่ติดก็อีกชุดถ้าชุดนี้ไม่ติดโทรผู้จัดการผม ไม่ติดต้องโทรหาคนดูแลผมคุณดาวถ้าไม่ติดอีกติดต่อเมียผม ตอนนี้อยู่กับเมียถ้าติดต่อเมียยังไม่ได้แสดงว่าอยู่ที่เชียงรายหัวเราะมีหลายช้อยส์ครับ ส่วนเรื่องที่ภรรยาโกรธหม่ำบอกเลยว่าอย่าเล่าเรื่องนี้ไม่เอาดีกว่าปวดหัว เขารักเราแหละภาพรวมก็รักเกินรู้ว่ารักแต่มันรักเกินบางทีเนี่ยหนังฉาย 19:15 น.มันบอกว่าเลิกไม่เกิน 3 ทุ่มนะถึงบ้านไม่เกิน 4 ทุ่มนิดๆดูมันคาดคะเนชัดเจนมากเลย พอเราหายชั่วโมงหนึ่งซักละแล้วไปไหนอย่างที่รู้กันหัวเราะตามนั้น